ลักษณะพิมพ์โดยรวมเนี่ยเรียกว่าเป็นปางทุกขกริยาก็คือหมายว่าช่วงนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านได้บำเพ็ญเพียร ก็คืออดอาหารนะฮะลักษณะร่างกายก็จะผอมลักษณะตรงอกเนี่ยนะท่านผู้ชมก็คือจะคล้ายๆกับ เป็นผอมฮะเห็นเห็นที่โครงเห็นโครงกระดูกนะแล้วก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์ม้าในช่องอาจารย์ม้าพาเพลิน Play and Learn นะครับ Play คือความบันเทิง Learn คือสาระ วันนี้ผมจะมานำเสนอพระสมเด็จเกศไชโยวัดไชโยวรวิหารนะครับซึ่งพระพิมพ์นี้เนี่ยนะครับตาม คำบอกเล่าของ พระธรรมถาวรอดีตเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามนะครับก็ได้กล่าวไว้ว่านะฮะพระพิมพ์นี้เนี่ยสร้างขึ้นเมื่อ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยหก นะครั้งนั้นสมเด็จพระยาโตท่านได้สร้างพระองค์ใหญ่ นะที่อยู่ ที่ประดิษฐานอยู่นะ วัดไชโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะในการสร้างครั้งแรกๆเนี่ยนะฮะสมเด็จโตท่านก็ได้มีการใช้ผงวิเศษนะกับผงของ ว่านหรือว่าเกสรต่างๆเนี่ยแล้วเมื่อพิมพ์ออกมาแล้วพอตากแห้งแล้วเนี่ยพอตากพอพิมพ์พระออกมาแล้วตากแห้ง แล้วปรากฏว่าเนื้อพระเนี่ยแตกนะ ก็สมเด็จพระยาโตท่านจึงได้ ใช้ข้าวเหนียวนะฮะเนื้อข้าวเหนียวแล้วก็กล้วยนะข้าวสุกต่างๆแล้วก็รวมไปถึงใช้ ตัวประสานซึ่งเป็น น้ำมันตังอิ้วนะก็ทำให้พระที่ออกมาเนี่ยเนื้อสวยแล้วก็มีความคือเนื้อเนี่ยเป็นทางเนื้อหนึกนะมีเนื้อหนึกเนื้อหนึกแกร่งแล้วก็หนึกนุ่มนะเนื้อพระออกมาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะแล้วก็บางองค์เนี่ยนะก็จะเป็นขาวอมเหลืองสวยงามมากนะครับแล้วนี้พระที่ผมจะนำเสนอเนี่ยก็จะเป็นพระเนื้อหนึกแกร่งแล้วก็แตกลายงาแตกลายสังคโลกนะซึ่งก็เป็นไปตาม ลักษณะนะของที่ พระธรรมถาวรเนี่ยท่านได้กล่าวไว้ นะและพระองค์นี้มีความพิเศษคือนะเมื่อครั้งนั้นเนี่ยสมเด็จพระโตท่านได้นะได้ดำรัสมาว่าเราควรจะมีธงชัยนะทาง ควรจะมีธงนะเพื่อเป็นชัยทางพุทธศาสนานะเพราะฉะนั้นพระพิมพ์นี้เนี่ยทางด้านมุมขวาขององค์พระนะที่กรอบกระจกเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับชายธงที่ปลิวสะบัดนะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปชมองค์พระเลยนะครับว่าจะมีลักษณะเนี่ย เป็นไปอย่างไรเป็นไปตามคำบอกเล่าของพระธรรมถาวรหรือไม่ครับไปชมกันเลยครับ
เรามาพิจารณาดูองค์พระนะครับ อันดับแรกก็ดูที่พิมพ์ท่านผู้ชมครับ พิมพ์เนี่ยนะก็คือซุ้มเนี่ยจะค่อนข้างสมมาตรนะครับ แล้วก็ขนาดของซุ้มเนี่ยนะก็จะใกล้เคียงนะกับแขนขององค์พระนะฮะพระพักตร์เนี่ยจะลักษณะคล้ายๆรูปไข่นะครับ แล้วก็พระเกศเนี่ย จะลักษณะคล้ายๆเปลวนะฮะเปลวไฟแล้วคือตรงโคนนะฮะที่ขึ้นไปจากพระพักตร์เนี่ยก็จะเล็กนิดนึงแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะใหญ่ พอไปปลายที่จะจรดซุ้มเนี่ยก็จะขนาดใกล้เคียงกับ ที่ขึ้นมาจากพระเกศนะหูลักษณะคล้ายๆหูท่านผู้ชมครับหูเนี่ยคือไม่ไม่เชิงไปเป็นหูใบสีนะฮะ หูนี่ก็จะลักษณะนะโค้งโค้งออกนะนะโค้งออกจากพระพักตร์นะฮะ แล้วลักษณะพิมพ์โดยรวมเนี่ยเรียกว่าเป็นปางทุกขกริยาก็คือหมายว่าช่วงนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านได้บำเพ็ญเพียร ก็คืออดอาหารนะฮะลักษณะร่างกายก็จะผอมลักษณะตรงอกเนี่ยนะท่านผู้ชมก็คือจะคล้ายๆกับ เป็นผอมฮะเห็นเห็นที่โครงเห็นโครงกระดูกนะแล้วก็ ลักษณะแขนเนี่ยท่านผู้ชมครับแขนเนี่ยก็จะเป็นนะเป็นเป็นข้อต่อนะฮะไม่ลักษณะกลมนะ เหมือนกับพิมพ์ทั่วไปนะเหมือนพิมพ์พุทธศิลป์อู่ทองสุโขทัยอะไรพวกนี้นะครับลักษณะเห็นไหมครับว่าออกมาเนี่ยนะจะเป็นคล้ายๆกระดูกเป็นแขนเป็นข้อต่อนะฮะท่านผู้ชมลักษณะนี้นะครับแล้วก็ลักษณะนี้เนี่ยการสร้างพระ สมเด็จเกศไชโยเนี่ยก็จะมี ห้าชั้นหกชั้น และเจ็ดชั้นนะท่านผู้ชมครับอันนี้นะฮะลักษณะนะครับ แล้วเรามาชมดูว่านะฮะ ข้อสังเกตคือนะฮะหลายๆพิมพ์เนี่ยนะครับฐานนี่ก็จะคล้ายๆนะ ตรงปลายทั้งสองข้างนะทุกฐานเนี่ยก็คือจะมีขนาดเล็กนะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าปลายนะฮะ นะครับ โค้งนะฮะลักษณะ ฐานบัวลูกแก้วฐานแรกเนี่ยนะก็ลักษณะจะโค้งนะส่วนพอฐานอื่นเนี่ยลักษณะก็คือคล้ายๆจะ ตรงกลางเนี่ยฮะจะมีขนาดกว้างกว่าตรงปลายปลายนี่ก็จะเกือบแหลมนะผู้ชมครับ ยกเว้นนะฐานสุดท้ายเนี่ยนะฮะฐานสุดท้ายนี่ ด้านซ้ายองค์พระนี่ก็จะยาวมานะยาวเลยออกมามากกว่ามากกว่าด้านขวาส่วนด้านขวานะฮะเกือบทุกพิมพ์เกือบทุกองค์ก็คือจะนะเป็น ลักษณะเป็นเรียงกันไปอย่างนี้นะฮะ ใหญ่สุดแต่ว่าฐานสุดท้ายเนี่ยฮะฐานที่เจ็ดออกมาเนี่ยจะยื่นออกมานะหรือว่าถ้าเราเปรียบก็เหมือนเหมือนพิมพ์พระอื่นคือฐานเขียงนั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่เรามาสังเกตดูเนื้อท่านผู้ชมครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งท่านผู้ชมฮะก็คือที่ด้านขวาองค์พระนะที่ขอบกระจกเนี่ยนะ ลักษณะจะคล้ายๆกับชายธงนะซึ่งได้มี บันทึกจากคำบอกเล่าของพระธรรมถาวร อดีตเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตาราม ท่านบอกว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านมีดำริว่าให้เปรียบเสมือนธงชัยของพุทธศาสนาเพราะว่าการสร้างสมเด็จพระเกศไชโยเนี่ยนะในจุดประสงค์เบื้องต้นก็คือจะเป็นการสืบทอดพุทธศาสนานะก็ ลักษณะด้านขวามุมบนเนี่ยนะก็จะเหมือนกับธงโบกสะบัดนะครับสังเกตดูว่าจะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับกรอบด้านอื่นนะฮะด้านขวาก็จะเป็นกรอบเป็นเหลี่ยมธรรมดาเป็นมุมธรรมดานะฮะ ส่วนด้านซ้ายท่านผู้ชมครับนะเห็นว่าจะเป็นเปลวนะฮะเป็นเปลวขึ้นไปลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็เนื้อถ้าเราดูด้วยตาเปล่าท่านผู้ชมเห็นว่าเนื้อเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นเนื้อออกสีขาวนะ ไอ้สีเหลืองนะเหลืองนวลนะแล้วก็ลักษณะเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อหนึกนะเพราะว่าในพระธรรมทวรเนี่ยก็ได้บอกว่า ในการสร้างเนี่ยนะ ได้มีการผสมกล้วยนะผสมกล้วยและผสมข้าวเนี่ยเข้าไปแล้วก็ ช่วงสุดท้ายเนี่ยนะฮะได้มีการใช้น้ำมัน ตังอิ้วเนี่ยเข้าไปทำให้เนื้อพระเนี่ยสวยงามออกมามีสี มีลักษณะสีขาวนะฮะแล้วก็ไปถึงบรรณะเหลืองออกเหลืองนวลอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นว่าและบางช่วงอย่างเช่นที่ซุ้มนี่ก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะเป็นเหลืองเหลืองนวลสวยงามแล้วก็จะมีนะแตกลายสังคโลกในทั่วองค์ที่ซุ้มก็จะเป็นแตกลายงานะอันนี้อันนี้คือโดยรวมท่านผู้ชมครับ เรามาดูด้านหลังองค์พระนะเนื้อนะอันนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นเนื้ออย่างที่ผมได้บอกแล้วว่ามีทั้งเนื้อสีขาวนะฮะแล้วก็มีทั้งเนื้อสีเหลืองแต่ด้านนี้จะเป็นบางส่วนจะเป็นเหลืองนะฮะ เหลืองแล้วก็บางส่วนก็จะเป็นขาวนะขาวออกมามีเหลืองเข้ามาปนนะบ้าง เราจะเห็นชัดเจนนะว่าถ้าเป็นเนื้อนะเนื้อหนึกแกร่งเนี่ยท่านผู้ชมเห็นมีรอยนะรอยปูไต่ นะแล้วก็รอยบางส่วนที่มวลสารที่อ่อนกว่าจะยุบลงไปนะครับยุบลงไปบางส่วนเห็นไหมครับ บางส่วนที่ยังลักษณะคงทนนะฮะ บางส่วนที่ลักษณะสภาพเดิมนะฮะเพราะว่าพระองค์นี้เนี่ยก็คือนะฮะส่วนส่วนผสมมวลสารก็มีทั้งผงวิเศษ มีทั้งปูนเปลือกหอยแล้วก็มีทั้งน้ำมวลสารที่เป็น กล้วยเป็นข้าวนะฮะแล้วก็เป็นผงเกสรต่างๆเนี่ยลักษณะเนื้อหนึกแกร่งนะสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมเป็นไปตามธรรมชาตินะฮะ เราไปชมภาพขยายจากกล้อง สามสิบ เอ็กซ์ นะฮะท่านผู้ชม เบื้องต้นสังเกตดูนะฮะที่มุมขวาเห็นไหมครับลักษณะจะ เป็นคล้ายๆเหมือนชายธงนะฮะชายธงสะบัดนะฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นด้านซ้ายนี่จะไม่มีฮะจะเป็นมุมแหลมธรรมดานะฮะท่านผู้ชม แต่พอด้านขวาองค์พระเห็นไหมครับ ลักษณะดูเนื้อนะฮะเนื้อเนี่ยจะเป็นวรรณะนะฮะ คือมีทั้งขาวแล้วก็บางส่วนนะที่เป็นสีเหลืองนะอย่างเช่นบริเวณหน้าอกเนี่ยเห็นชัดเจน ใบหน้าเห็นไหมครับใบหน้าเนี่ยจะคล้ายๆรูปไข่นะฮะแล้วก็ พระเกศนะฮะเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าจะเป็นลักษณะ คล้ายๆเปลวนะฮะคือโคนนี้ก็จะเล็กนิดนึงแล้ว ตรงกลางจะป้องใหญ่แล้วก็พอไปตรงบริเวณเกือบจะหลดซุ้มเนี่ยก็จะเล็กเรียวลงไปลักษณะหูนะฮะ แล้วลักษณะเนื้อนะฮะอันนี้เราใช้ สามสิบ เอ็กซ์ เนี่ยเราก็สังเกตเห็น ว่ามีนะ มีพระกำแพงนะแล้วก็เนื้อเนี่ยเห็นไหมแตกลาย สังคโลกสวยงามมากท่านผู้ชมครับธรรมชาติมากเลยแล้วเนื้อเนี่ยฮะ ลองสังเกตดูที่ซุ้มเนี่ยเห็นชัดว่าเป็นเนื้อหนึกนะเรียกว่าเนื้อ หนึกแกร่งนะฮะท่านผู้ชมนะครับสวยงามมากนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยฮะจะมีมวลสารค่อนข้างเยอะ นะครับเห็นไหมฮะบางส่วนก็จะเป็นสีขาวอย่าง ผนังนี่จะเป็นสีขาวนะแต่พอพอมาส่วนที่เป็นส่วนที่ดูขึ้นมาไม่จะเป็นแขนเป็นอกเนี่ยก็จะเป็นสีปนะเหลืองออกนะเหลือง เหลืองนวลสวยงามมากครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่นะฮะ ครับ เห็นไหมจะแตกทั่วองค์นะฮะ ถ้าเป็นส่วนที่นูนขึ้นมาจะเป็นชั้นเนี่ยก็จะเป็นการแตกลายงาแตกขวางใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผนังเนี่ยก็จะเป็นการแตกลายสังคโลกนะคือแตกไปไม่ ไม่เป็นที่เป็นทางนะท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ยแล้วก็มวลสารค่อนข้างจะเยอะ นะฮะอันนี้นะฮะ ด้าน นะฮะซ้ายพอเรามาดูกล้องขยาย สามสิบ เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเห็นชัดเจนว่า ด้านซ้ายองค์พระเนี่ยนะ ฐานชั้นล่างสุดเนี่ยก็จะไปจรดซุ้มด้านซ้ายเห็นไหมครับ นะฮะส่วนด้านขวานั้นไม่ไม่จรดนะฮะท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้นะฮะ นี่นะครับ ชมภาพขยายจากกล้องขยายกำลังสูงนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะจะเป็น จะเป็นผิวของหินอ่อนนะฮะงดงามมากนะครับแล้วก็จะมีแม่แตกลายสังคโลกนะโดย นะลายที่แตกเนี่ยก็จะมีนะฮะมี เป็นมวลสาร แคลไซต์หรือนะมวลสารที่เป็น มวลสารที่เป็น ส่วนผสมนะที่อยู่ใน องค์พระเนี่ยนะขึ้นมาเคลือบเชื่อมนะติด นะบริเวณผิวบทนะฮะบริเวณผิวพระเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยนะฮะแล้วก็บริเวณนี้นะท่านผู้ชมดูนะฮะอันนี้จะเป็น พระกำแพงนะฮะส่วนหนึ่งเป็นพระกำแพงนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะแตกย่อยลงไปนะแล้วก็ พระองค์นี้นี่น่าจะเป็นนะ เป็นพระที่ไม่ได้บรรจุลงในกรุนะของวัดเกศไชโยนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นส่วนหนึ่งว่าจะไม่ไม่มีคราบกรุนะฮะแต่ว่าพระนี่น่าจะเป็นพระที่ผ่านการใช้นะฮะเห็นไหมครับยิ่งถ้าส่วนที่เป็นเนื้อขาวที่ขึ้นมาเนี่ย เราเห็นชัดเจนว่าจะเป็นเนื้อหนึกนะฮะ เนื้อหนึกแกร่งนะท่านผู้ชมนะอันนี้นะครับดูนะครับแล้วก็ในส่วนที่บางส่วนก็จะเห็นรอยแยกนะของเนื้อเนี่ยชัดเจน นะฮะ แล้วลักษณะพระนะพระที่ นะเกศไชโยเนี่ยนะครับ เรียกว่าจะเป็นลักษณะเป็นนะลายเส้นนะท่านผู้ชมนะลายเส้นซึ่งจะเป็นการแกะแบบนะแบบใหม่นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับดูนะฮะ ที่เนื้อเรามาดูว่าพบอะไรบ้างนะอย่างส่วนนี้นะครับชัดเจนก็คืออันนี้นะฮะก็คือผงวิเศษ บริเวณนี้ก็คือพระกำแพงนะครับ อันนี้ชัดเจนนะท่านผู้ชมดูนะครับ นะ เนี่ยบริเวณอกนะฮะ ยิ่งชัดใหญ่นะฮะว่าแล้วเป็นเนื้อหนึกนะแล้วก็รอยแตกสังคโลกเนี่ยทั่วองค์นะฮะอันนี้จะเป็นดินเขียวนะท่านผู้ชมครับนะฮะอันนี้อันนี้ นะฮะ ซึ่งเราจะไม่เห็นไม่เห็นเป็นแสงสะท้อนก็น่าจะไม่ใช่แร่นะครับเป็นดิน บริเวณนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้น่าจะเป็นโลหะนะฮะ โลหะที่เป็นสี สีเงินนะครับก็อาจเป็นเหล็กไหลเงินยวงนะสันนิษฐานว่านะครับเพราะไม่มีไม่ไม่เป็นสีทองสีเงินนะฮะ นะครับ จุดนี้ก็เช่นกันนะท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมครับที่บอกว่าเป็นปรางนะปราง บำเพ็ญทุกขกริยานะฮะอันนี้นะที่เราเห็น เป็นเป็นคล้ายๆรากฟันนะฮะเนี่ยฮะท่านผู้ชมจะเป็นแกะลายเส้นนะที่งดงามนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็แขนนะฮะท่านผู้ชม เมื่อเราดูกล้องขยายกำลังสูงเนี่ยเราจะอาจจะดูว่าขนาดใหญ่หน่อยแต่ว่าถ้าเราดูด้วยตาจะเห็นว่าเป็นเส้นนะฮะเป็นเส้น เป็นลายเส้นนะครับท่านผู้ชมฐานก็เช่นกันนะฮะเราดูนะว่าเป็นลายเส้นแต่ว่าเข่านะ เข่านะนี้ท่านผู้ชมครับเราดูว่าเป็นลายเส้นแต่ว่าพอเรามาดูด้วยกล้องขยายกำลังสูงเนี่ยเราจะเห็นว่า นะบริเวณด้านขวาองค์พระนี่ก็จะเป็นเข่าขึ้นมานะฮะเป็นหัวเข่าขึ้นมา ยกเข่ายกขึ้นมานะครับชัดเจนอันนี้นะฮะแล้วก็ฐานนะที่ผมบอกว่าฐานบัวลูกแก้วนะครับว่า ด้านซ้ายองค์พระเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นนะเรียวนะเรียวเล็กตรงกลางเนี่ยตรงกลางก็จะเป็นขนาดใหญ่นะ นะแล้วก็ตรงข้างด้านขวาก็จะเล็กเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นลักษณะโค้งนะฮะ อันนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็น ดินสอเหลืองนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยดินสอเหลืองแล้วก็บริเวณนี้นะท่านผู้ชม นะบริเวณนี้นะครับ เป็น เม็ดทองนะเนี่ยฮะเม็ดทรายทองนะ ซึ่งเป็นสีทองสะท้อนขึ้นมาครับบริเวณนี้นะครับ ครับภาพขยายจุดนี้เราเห็นว่าเนี่ยนะเป็นแตกนะแตกลายสังคโลกชัดเจนนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับแตกลายสังคโลกแล้วก็ เราจะเห็นว่า นะเป็นมวลสารนะฮะมวลสารหลากหลายนะท่านผู้ชมครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ที่ซุ้มเนี่ยนะฮะ ที่ซุ้มเนี่ยจะแตกลายขวางเรียกว่าเป็นการแตกลายงานนะฮะนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเม็ดพระกำแพงนะฮะบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมเนื้อที่เห็นว่าเป็นเนื้อสีขาวเห็นไหมครับท่านผู้ชมเนื้อเดิมมันจะเป็นสีขาว นะแต่ก็จะมีลักษณะว่าเป็นนะมวลสารอื่นๆนะที่ไม่ใช่สีขาวที่เป็นกล้วย มีกล้วยมีข้าวเข้าไปนะท่านผู้ชมเป็นส่วนผสมเข้าไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นดินสอเหลืองนะฮะ นี่ครับแต่ว่า มีแคลไซต์นะหรือว่ามีมวลสารอื่นขึ้นมาเคลือบก็เลยไม่เห็นเม็ดสีเหลืองชัดเจนครับ เรามาชมด้านหลังองค์พระนะฮะ นะจะเห็นชัดเจนนะว่าเป็นเป็นเนื้อหนึกนะท่านผู้ชมแล้วก็ เนื้อเนี่ยจะเป็นสีขาวนะฮะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าเมื่อนะฮะ เมื่อเป็นผสมเป็นองค์พระนะฮะแล้วก็พิมพ์แล้วเนี่ยนะเวลาผ่านไปทำให้ มวลสารต่างๆนะที่เป็นน้ำว่านน้ำผงเกสรนี่ก็จะขึ้นมาเคลือบบนผิวถึงแม้จะเป็นด้านหลังนะก็ตามนะครับก็นะขึ้นมาเคลือบ ได้นะฮะท่านผู้ชม บริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเนื้อเป็นสีขาวแต่ว่าจะมีน้ำว่านนะน้ำว่านน้ำผงเกสรต่างๆเนี่ยขึ้นมาทำให้สีเนี่ยไม่ใช่สีขาวนะมาคลุม มาคลุมเนื้อพระที่เป็นสีขาวอยู่นะครับบริเวณนี้ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นนะ นะสีเหลืองเนี่ยนะฮะน่าจะเป็น นะครับลักษณะของส่วนหนึ่งของของดินสอเหลืองนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับ บริเวณขาวๆพวกนี้นะขุ่นๆเนี่ยนะฮะก็จะเป็น เป็นผงวิเศษนะฮะผงวิเศษที่ นะที่อยู่บนผิวนะขององค์พระ ครับแล้วก็ลักษณะจะเป็นนะรอยยุบ ยุบลงไปเนี่ยของมวลสารที่อ่อนกว่าแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นเนื้อหนึกนะท่านผู้ชมครับก็ไม่ไม่ยุบมาถึงขนาดว่าเป็นรูลงไปนะฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่นะเป็นเนื้อหนึกที่สวยงามมากนะท่านผู้ชม นะผิวนี่จะเป็นเห็นไหมเป็นเหมือนกับแก้วนะแก้วมาเคลือบไว้เนี่ยงดงามมากนะครับ นะ นี่คือบริเวณด้านหลังองค์พระนะเราก็จะเห็นนะ แต่ว่าลักษณะการแตกมันจะน้อยกว่าด้านหน้านะครับเพราะว่า ด้านหลังนี่จะเป็นจะเป็นลักษณะว่าเรียบนะฮะไม่มีไม่มีส่วนที่เป็นนูนขึ้นมาที่เป็นลายเส้นขึ้นมา ก็จะทำให้การแตกนะฮะ น้อยลงนะท่านผู้ชม นี่นะฮะแล้วก็จะเป็นเห็นไหมฮะ นะฮะเป็นรอยเป็นเส้นนะในการที่ปรากฏพิมพ์เนี่ยนะอาจจะมี วัสดุต่างๆนะที่มานะเป็นทำให้เกิดรอยต่างๆนะฮะหรือว่าบางทีเราก็เรียกว่าอย่างนี้อันนี้นะฮะเรียกว่าเป็นรอยปูไต่ไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นเม็ดๆๆๆนะฮะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือธรรมชาติงดงามมากนะของพระองค์นี้นะฮะ นะครับ
เรามาทดสอบปฏิกิริยาแม่เหล็กกำลังสูงนะท่านผู้ชมก็ลองตั้งให้เรียกว่าเกือบล้มนะฮะ ครับ ดูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาอ่อนเลยนะครับ
นะครับพระที่ผมได้มานำเสนอท่านผู้ชมเนี่ยก็จะลักษณะนะครับก็จะเป็นไปตาม คำบอกเล่าของพระธรรมถาวรนะซึ่งผมเองก็อ่านในเอกสารมาหลายเล่มนะอ่านในเว็บไซต์มาหลายเว็บไซต์นะก็จะเป็นไปตามที่ได้นำเสนอท่านผู้ชมแล้วก็เนื้อหาท่านผู้ชมเห็นว่าพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระเนื้อหนึกแต่งนะแล้วก็มีการแตกลายสังคโลกแตกลายงาที่ สวยงามมีมวลสารนะ หลากหลายชนิดนะเป็นไปตามนะเป็นไปตามเอกสาร ของหลายๆท่านที่เขียนมานะลักษณะตามนี้แล้วก็พระพิมพ์ เกศโยเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นพิมพ์พระที่ มีพิมพ์ที่สวยงามงดงามนะควรค่าแก่การที่เป็นมรดกทางศาสนาของไทยเรา ที่จะ เราชาวพุทธนะหรือว่าใครก็ตามที่เลื่อมใสเนี่ยควรจะมีสะสมไว้บูชาเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองอย่างมากๆเลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้รับชมนะวิดีโอที่ผมได้นำเสนอนะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพระหรือเรื่องใดๆก็ตามแล้วก็หลายท่าน ก็ยังได้ให้กำลังใจมานะแสดงความคิดเห็นมาแล้วก็ได้ได้แสดงความคิดเห็นมานะได้นำเสนอข้อมูลเสริมต่างๆมาก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หวังว่าในวิดีโอต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะติดตามรับชมนะเรียกว่าเรามาแบ่งปันความรู้กันแล้วก็เช่นเคยนะฮะผมก็ย้ำว่า อยู่ที่ท่านเองท่านดูแล้วจะพิจารณาอย่างไรจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือว่าท่านมีแนวทางอื่น นะที่จะทำให้เราเนี่ย ได้มีโอกาสบูชาพระสมเด็จนะที่สร้างในสมเด็จพระยันโตในสมัยนั้นจริงก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่ พวกเราทุกคนที่เลื่อมใสเนี่ยก็เดินไปสู่จุดหมายนั้นนะครับ วันนี้อาจารย์มาต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ